สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้มาพบกับครูโจ้ในรายวิชาดนตรี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะเสียงของวงดนตรีไทย ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกันเลย วงดนตรีไทยถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง วงปี่พาทย์ สอง วงเครื่องสาย สาม วงมโหรี วงปี่พาทย์เป็นวงดนตรีที่เกิดจากการผสมวงกันระหว่างเครื่องเป่าและเครื่องตีประเภทต่างๆ นอกจากนี้วงปี่พาทย์ยังถูกแบ่งออกเป็นแปดประเภท ได้แก่ หนึ่ง วงปี่พาทย์เครื่องห้า สอง วงปี่พาทย์เครื่องคู่ สาม วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ สี่ วงปี่พาทย์นางหงส์ ห้า วงปี่พาทย์มอญเครื่องห้า หก วงปี่พาทย์ชาตรี เจ็ด วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ แปด วงปี่พาทย์เสภา ลักษณะเสียงของวงดนตรีในวงปี่พาทย์ วงปี่พาทย์จะมีเสียงแหลมสูง เนื่องจากใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าและเครื่องตีประกอบในการบรรเลง ไปชมตัวอย่างการบรรเลงวงดนตรีปี่พาทย์กันได้เลยครับ วงเครื่องสาย วงเครื่องสายเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา ซึ่งมีเครื่องสีคือซอ เครื่องดีดคือจะเข้ และกระจับปี่ผสมอยู่ในวง นอกจากนี้วงเครื่องสายยังแบ่งออกเป็นสี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง วงเครื่องสายไทยเครื่องเดี่ยว สอง วงเครื่องสายไทยเครื่องคู่ สาม วงเครื่องสายปี่ชวา สี่ วงเครื่องสายผสม ลักษณะเสียงวงดนตรีวงเครื่องสาย วงเครื่องสายจะมีเสียงที่ไพเราะนุ่มนวลอ่อนหวาน เนื่องจากใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีและเครื่องดีดเป็นหลักในการแสดง ไปชมตัวอย่างการบรรเลงวงดนตรีเครื่องสายกันเลยครับ วงมโหรีเป็นวงดนตรีที่มีเครื่องดนตรีครบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และก็เครื่องเป่า นอกจากนี้วงมโหรียังถูกแบ่งออกเป็นห้าประเภท ได้แก่ หนึ่ง วงมโหรีเครื่องสี่ สอง วงมโหรีเครื่องหก สาม วงมโหรีเครื่องคู่ สี่ วงมโหรีเครื่องใหญ่ ห้า วงมโหรีวงเล็ก ลักษณะเสียงของวงดนตรีวงมโหรี วงมโหรีจะมีเสียงที่นุ่มเบา เนื่องจากประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีหลายประเภท จึงมีเสียงบรรเลงที่เท่ากันกลมกลืน ฟังแล้วรู้สึกสบาย ไปชมตัวอย่างการบรรเลงวงดนตรีวงมโหรีกันเลยครับ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ลักษณะของเสียงในวงดนตรีไทยไปแล้ว ครูโจ้เองก็ขอฝากนักเรียนไปฝึกทบทวนความรู้เพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่กับครูโจ้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ